สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เมเปียกำลังกินข้าว แล้วมื้อนี้แม่ก็สิปอกบักฮุ่งจ้ะ บักฮุ่งมะละกอลูกใหญ่ นี่ค่ะ มะละกอลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลย กล้องมันดำมันมืดนะจ๊ะ แสงมันบ่ถึงเนาะ เมเปียกินข้าวเบิ่งกล้องนะลูก เห็นไหมน่ะ เห็นไหมคะ บอกมะละกอก่อนค่ะ บอกมะละกอก่อนค่ะ สิตำส้มมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ ตำส้มเนาะ <laughs> ตำส้ม ตำส้มค่ะ มื้อแลงกินส้มตำ ไม่เล่นลูก ไม่เล่น ไม่เล่น กินข้าวไป กินข้าวไป อ้ำๆ ไปลูก อ้ำๆ ไป อ้ำๆ ไปนะคะ มันแสงมืดมาก บ่ต้องลูก บ่ต้อง มันมียาง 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 หนูกินไปเลยลูก หนูกินไปเลย กวนนะคะ กำลังกวนนะคะ เห็นเฮาเฮ็ดหยังบ่ได้หรอกค่ะ เฮาเฮ็ดหยังนี่ก็อยากซอยไปหมดทุกอย่างเนาะ เสียวมีดค่ะ เสียวมีดบาดมือ <laughs> กินข้าวไปลูก กินข้าวไป เดี๋ยวแม่ปอกเองเนาะ มื้อแลงสิตำส้มตำจ้ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินส้มตำมาโดนนะ บ่เอาลูก บ่เอา บ่เอา เอาซ้อนเข้ามากวน กินไปอีหล่า กินไปเด้อ อีหล่ากินไปเด้อ เดี๋ยวแม่สิปอกบักฮุ่ง บักฮุ่งลูกใหญ่ๆ ค่ะ เนี่ย เริ่มจะสุกแล้วค่ะ แก่เต็มทีแล้ว บักฮุ่งบ้านน้องสาวค่ะ น้องสาวปลูกไว้ดกมากเลย ดกดก อยากกินยามใดก็ไปเด็ดเอา ลูกใหญ่ค่ะ กินสุกก็หวานหวาน บ่ฮู้ว่าบักฮุ่งพันธุ์อิหยังเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีมีดปอก ใช้มีดนี่ปอกกินเนื้อไปหมดเลย เออ เออ มัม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  อะไรคะ หนูกินดีๆ สิคะ คิดอยากกินส้มตำจ้ะ <laughs> ขี้คร้านแต่ว่าสับบักฮุ่งนี่แหละ มันบ่มีที่ขูด ที่ขูดขูดก็บ่แซ่บเลยค่ะพี่น้องเอ้ย มันบ่กรอบเนาะ ต้องสับอย่างเดียว สับเอาถึงจะแซ่บ มันจะกรอบด้วยกันเนาะ แต่ลูกมันใหญ่ เนี่ยเห็นบ่ เหลืองแล้วนี่ พี่ เหลืองแล้วเห็นบ่พี่น้องเอ้ย พี่ เหลืองแล้ว โอ้ ไม่ต้อง ไม่ต้องลูก ไม่ต้อง เหลืองแล้วค่ะ ใกล้แล้ว อีกบ่กี่มื้อก็สุกแล้ว ตำชนิดว่าบ่ต้องใส่น้ำตาลเลยเด้นี่ ลูกใหญ่มาก ใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะเนี่ย ใหญ่กว่านี้ก็มี ลูกนี้ยังบ่ใหญ่เท่าไหร่ เขาปลูกดก ที่ว่าเขาปลูกดกเพราะอิหยังคะพี่น้องเอ๋ย อันเนี้ย มะละกอที่ว่าปลูกดกเนี่ย แล้วก็ลูกใหญ่ลูกโตเนี่ย เขาใส่ปุ๋ยขี้แพะ ขี้แพะนั่นอยู่คอกแพะนะคะ แล้วเอามาใส่โคนต้นเนาะ ใส่ห่างๆ รอบๆ โคนต้น ลูกใหญ่คัก ใหญ่แท้ๆ ใหญ่อีหลี บักส้มโอเหมือนกันจ้ะพี่น้องเอ๋ย ปุ๋ยขี้แพะนี่แหละ ใส่ บ่ต้องปุ๋ยอย่างอื่นดอก ปุ๋ยขี้แพะนี่แหละค่ะ ดกดก แล้วก็ลูกใหญ่ แย่งกันเกิด แย่งกันขึ้นเนาะ หวาน บักฮุ่งนี่ก็ใหญ่ ใครบ่เชื่อลองเอาไปใส่เด้อ ปุ๋ยขี้แพะเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ว่าโฆษณาดอก เพราะว่าเฮาลองมาแล้ว บักนาว บักเนาวคือกัน ดก ดกมากเลยค่ะ อันนี้เขาก็สั่งไว้เหมือนกัน ขี้แพะเขาสั่งไว้เยอะมากเลยค่ะ ไปใส่นาเนาะ กระสอบละ 20 บาท นี่ค่ะ ดกเต็มต้นเลยค่ะ นี่ก็ปอกแล้วเนาะ เราก็จะเอาไปล้าง ล้างแล้วก็มาสับค่ะ อันผู้ดื้อก็ดื้อค่ะ <laughs> ผู้ดื้อก็ดื้อจ้าจ๋าเนี่ย เออ พูดนะ เต็มไปหมดแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย พูดนะ เฮาบ่มีเวลามาป้อนข้าวป้อนน้ำดอกพี่น้องเอ้ย ต้องกินเองอย่างเองเนาะ ได้ขวบ 5 เดือนแล้วเนาะ ต้องซอยเหลือตัวเองได้ละ <laughs> งั้นแค่นี้ จบคลิปแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องลูกคนจนแหน่เด้อ แค่นี้เด้อจ้า แม่เปียจ้า บ๊ายบาย หวัดดีก่อนค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ